ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะมา ทานข้าวเช้าที่ตลาดปลาค่ะ ตลาด toyosu market ตลาดเนี้ยจะเปิดตั้งแต่ตีห้านะคะ ถึงบ่ายสามโมง ถ้าใครที่แบบไม่รู้ว่าจะไปทานอะไรตอนเช้าอย่างเงี้ยแนะนำว่ามาที่นี่แต่ตลาดที่เนี้ยค่ะ เขาจะปิดทุกวันพุธนะคะ ยังไงก็ถ้าในแผนของใครที่แบบมีอะไรอยากทานอาหารสดๆอย่างเงี้ยแนะนำเลยว่าที่เนี้ยสดจริงๆ ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในของตึกของตลาดแล้วนะคะ มันจะมีหลายร้านให้เราเลือกมากเลย เราก็ดูเอาว่าแบบ ถูกชะตากับร้านไหน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่คนญี่ปุ่นเขาเข้าไปเยอะๆ เออร้านนั้นน่ะก็จะถูก เนี่ยเราก็สามารถแบบเดินดู เดินดูก่อนได้ว่าแบบเออฉันจะกินร้านไหนดีนะ confirm เลยว่าทุกร้านคือสดสดใหม่มากๆ เพราะว่าก็คือเขาเอามาตอนเช้าอะจริงๆมันมีอีกนะคะ แต่ว่า อยู่ด้านล่างแต่ต้องมาเช้าแบบเช้ามากๆก็คือแบบตีห้าหกโมงเจ็ดโมงประมาณเนี้ย ไม่เกินสามชั่วโมงนี้เจ็ดโมงอะช้าสุดๆคือเจ็ดโมงก็จะเป็นตลาดปลาด้านล่างแต่ว่าลี่อะเนาะ <laughs> ก็มาเท่านี้ค่ะ แต่ตลาดอะก็คือถ้าเป็นร้านด้านบนอย่างเงี้ยเขาก็จะปิดบ่ายสามโมงนะ ยังไงก็มากันให้ทันนะคะ ทุกคนอยากให้ลองมาชิมจริงๆ เพราะว่ามันสดแล้วมันก็แบบอร่อยมากๆจริงๆ ราคาก็คือไม่แพง โอเค เดี๋ยวรีบเลือกร้านก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ร้านที่เราอยากจะทานแล้วก็คือร้านนี้ ชื่อร้านอ่านไม่ออกนะ แต่ว่าเมื่อสองสามปีที่แล้วเคยมาทานเราก็รู้สึกว่าแบบมันอร่อยมากๆ แต่ว่าถ้าใครอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยฉันถูกชะตาร้านนู้นร้านนี้ แต่ลี่ก็เหมือนพูดแนะนำเหมือนเดิมว่า แล้วแต่ sense ของทุกคนแต่เราเลือกความ safe zone เนาะ นะคะก็คือแบบเมนูในร้านก็คือเขาจะจัดแบบเป็นเซตให้เลย เราก็เลือกเอาแบบเราอยากจะทานเซตไหน แต่ซึ่งทำเมนูตกไปแผ่นนึงอ่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ แต่ว่าถ้าถามตอนนี้ที่เล็งไว้ก็คือมีอันนี้ที่เป็นทูน่า แล้วก็น่าจะสั่งอูนิแยกมาเพิ่ม อ่ะ อีกคนเริ่มขัดแย้งกันแล้วค่ะ คนหนึ่งอยากกินอันนี้ อีกคนอยากกินอันนี้ โอเค และนี่เราก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเมนูเซตที่เราสั่งมาเป็นเซตแบบ ทูน่า ทูน่าเซต เขาก็จะในเซตเขาก็จะแถมแบบลูกมิโซะอะไรอย่างเงี้ยมาให้ด้วย เราสามารถขอเขาเพิ่มได้นะคะ ถ้าแบบอยากกิน แล้วก็ อันนี้ก็คือสั่งแยกมาอีกค่ะว่าเป็นอูนิ คิดว่า น่าจะสั่งอีก เพราะว่า มันอร่อยอ่ะ มันคืออร่อยมากอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองกินให้ดู ใช่ มันคือใครที่แบบ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบไปได้ยังไงมันไม่อร่อยอะไรเงี้ยแต่คือมันอร่อยมากเพราะที่เนี่ยมันสดมากแล้วก็ไม่เหม็นคาว อืม คิดว่าน่าจะสั่งเพิ่ม
Or it's uh, like uh, the raw material.
เพราะมันไม่คาวเลยแล้วอันนั้นก็คือ
Yes. Oh, yes, yes,
ถึงอะ ถึงถึงลองเนี่ยมันไม่เผ็ดเลยมันมันมันตัดกันได้ดี